จัดอันดับพระเอกที่ชอบที่สุดไปแล้ว ต่อมาก็ต้องเป็นพระรองนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับหลังจากที่ทำคลิปจัดอันดับพระเอกที่ชอบที่สุดไปแล้ว ต่อมาก็ต้องเป็นพระรองนะครับเคยมีคอมเมนต์ถามว่าเอ้ยพี่ครับทำไมไม่ทำเป็นแบบว่ารวมตัวละครชายไปเลยล่ะผมบอกว่าผมมาเสียดายนะเพราะว่ามีตัวละครแบบพระรองที่อยากพูดถึงด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นแยกพระเอกกับพระรองดีกว่านะครับผมซึ่งผมก็คัดพระรองมาเนี่ยจากเจ็ดภาคเหมือนกันนะครับก็คือภาคหนึ่งไปจนถึงภาค reboot เป็นหลักนะครับผมเออก็คือภาค Ghost Game ขอไว้ก่อนนะครับเพราะ Ghost Game มันยังไม่จบก็เลยเดี๋ยวเอามาเจ็ดตัวละครเนาะซึ่งผมจะบอกว่าการคัดอันดับตัวละครก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงชอบตัวละครไหนมากกว่าอยากจะมาให้แชร์กันแล้วก็ผมก็ต้องบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่ของเรื่องดิจิมอนนะครับผมจะชอบพระเอกเป็นหลักพอผมชอบพระเอกปุ๊บผมจะมีความคาดหวังในตัวของพระเอกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจะแบ่งอันดับได้อย่างชัดเจนจากที่ได้แบ่งอันดับของพระเอกนะครับเนื่องจากว่าผมอะปกติจะไม่ค่อยได้ชอบพระรองเพราะว่าพระรองส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแบบใช้ดิจิมอนที่เป็นแบบหมาป่าอะไรพวกนี้ไปเนาะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบดิจิมอนแนวนี้นะครับแล้วก็ตัวของพระรองเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความแบบชอบอะไรขนาดนั้นก็คือจะแบ่งไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็คือไอ้ตัวนี้ผมก็ชอบแบบนี้ไอ้ตัวนี้ก็ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเออความชอบมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกว่าพวกพระเอกนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็จับมาได้นะครับว่าเออถ้าให้แบ่งจริงๆแล้วผมว่าผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าน่าชอบไอ้ตัวนี้ก็มากกว่าเออแล้วก็ชอบไอ้ตัวนี้มากที่สุดนะอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันได้เลยนะครับเริ่มจากพระรองที่ผมชอบเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะของซีรีส์ดิจิมอนนะครับคือคิริฮะครับผมคิริฮะเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหมั่นไส้นะครับผมคือบทของมันเนี่ยผมมองว่าผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะตัวคิริฮะเขาเป็นคนที่เก่งเขามีเกรมอนใช่ไหมเออเมลเบิร์ดรามอนอะไรพวกเนี้ยสามารถดิจิครอสรวมกันกลายเป็นเมทัลเกรมอนที่แข็งแกร่งได้นะครับคือเขาอ่ะดูมีความเย่อหยิ่งในฝีมือของเขาแล้วก็มีความกดดันอะไรบางอย่างเนาะซึ่งอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับความกดดันต่างๆนานาที่เขามีในตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องกลายเป็นคนที่เก่งกลายเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างแล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าเนื้อเรื่องมันก็จะปูให้คิริฮะเนี่ยมันทำแบบนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยเออซึ่งมันก็มีหลายช่วงหลายจังหวะนะครับที่คิริฮะเขาหน้าแตกเขา fail เขาอะไรพวกนี้เยอะซึ่งผมรู้สึกว่าการเกิดเรื่องแบบนี้ในเชิงของพระรองเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมมันสามารถเป็นได้นะครับซึ่งมันก็เกิดจากในตัวละครหลายๆตัวด้วยที่เป็นพระรองของเรื่องนี้นะแต่ผมต้องบอกว่าคิริฮะเนี่ยผมหมั่นไส้มากนะครับคือมันผิดพลาดจากความที่มันห้าวเกินไปอะครับเออเข้าใจนะตัวอื่นมันผิดพลาดจากการที่ว่ามันมีความแบบความเสี่ยงนู่นนี่นั่นทำให้แผนการล้มเหลวทำให้พลาดอะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าคิริฮะแบบคือกูเก่งไงกูทำได้ทุกอย่างแล้วพอถึงคราวจริงปุ๊บอ้าวกลับทำให้เสียแผนบ้างนะครับแล้วก็ทำให้พวกพระเอกตกที่นั่งลำบากบ้างเออผมก็เลยรู้สึกว่าคิริฮะผมชอบน้อยที่สุดในบทบาทของภาค Cross War เนาะแต่ว่าอันนี้ผมต้องเสริมให้ว่าผมรู้สึกชอบคิริฮะมากขึ้นนะตอนที่เขาอยู่ในภาค Cross War Hunter นะครับ คิริฮะในภาค Cross War Hunter มีบทบาทที่ดีมากเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าชอบมากขึ้นไม่หมั่นไส้เหมือนตอนคิริฮะที่อยู่ในภาค Cross War แล้วเออแต่ว่าด้วยความที่โดยรวมผมคิดจากภาพรวมผมก็ยังรู้สึกว่าคิริฮะควรจะยังอยู่ในอันดับที่เจ็ดของผมอยู่ดีครับผมต่อไปจะเป็นอันดับที่หกนะครับอันดับที่หกผมชอบโคจิครับผมเออโคจิจากภาค Frontier นะเออคือไอ้ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าผมชอบตรงที่ว่าเขาเป็นพระรองที่มีความใกล้เคียงกับพระเอกนะครับใกล้เคียงกับความเป็นพระเอกเออพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับในความหมายคือว่าเวลาที่เราดูดิจิมอนนะครับทุกคนจะเห็นไหมว่าเวลาที่มันมีการพัฒนาร่างที่เหนือไปกว่าเดิมจากร่างโตเต็มวัยเป็นร่างสมบูรณ์จากร่างสมบูรณ์เป็นร่างสุดยอดอะไรพวกนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าพระเอกมักจะได้ก่อนนะครับแต่ว่าภาค Frontier เนี่ยทั้ง Beast Spirit แล้วก็ Double Spirit เนี่ยเราจะเห็นว่าโคจิสามารถทำได้ก่อนพระเอกเออผมก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยลึกไอ้พระเอกของเรื่องภาค Frontier มันจะเป็นโคจิว่าอะไรเงี้ยครับก็แอบมีคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คงเป็นมุกขำๆนะครับพระเอกยังไงก็คงเป็นทาคุยะแหละเออแต่ว่าโคจิก็เป็นพระรองแต่ว่าในมุมของอ่าเนื้อเรื่องนะครับผมรู้สึกว่าโคจิเขาก็มีความเท่มีความหยิ่งของเขาผมมองว่าใกล้เคียงกับยามาโตะในภาค Reboot อ่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อยชอบในตัวโคจิคือตอนที่เขาได้เจอกับพี่ชายของเขานะครับเราจะได้เห็นเนาะว่าตอนที่โคจิเขาอ่ะมีการต่อสู้กับนักรบสปิริตธาตุมืดใช่ไหมซึ่งนักรบสปิริตธาตุมืดคือโคอิจิที่เป็นพี่ชายของโคจินะครับทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่โคอิจิเข้ามาปุ๊บอะผมรู้สึกว่าบทบาทของโคจิมันค่อนข้างจะ drop ลงไปนะครับความเท่ความอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันน้อยลงไปเยอะนะครับทั้งๆที่เขาเท่มาตลอดทั้งเรื่องเลยแต่พอมีพี่ชายปุ๊บอะรู้สึกว่าเขาดูแบบหน่อมแนมมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยปกติแล้วเนี่ยผมจะยอมรับได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวละครที่มันเท่ๆอย่างเงี้ยเป็นพี่สาวเออถ้าเป็นพี่สาวเนี่ยผมจะรู้สึกว่ายอมรับได้ว่าเอ้ยตัวละครที่เป็นแบบไอ้ตัวเท่ๆเนี่ยมันจะมีความหน่อมแนมนิดนึงลดความเท่ลงประมาณนึงได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีเป็นแบบพี่สาวใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นพี่ชายเออผมก็เลยรู้สึกว่าขัดใน character นี้ก็เลยรู้สึกว่าจากการที่โคอิจิโผล่มาและทำให้โคจิเนี่ยเท่น้อยลงนะในความรู้สึกผมเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคกับจุดๆนี้เท่าไหร่ถามว่าชอบความสัมพันธ์ของพี่น้องสองคนนี้ไหมผมชอบนะผมชอบโคจิกับโคอิจิคือเราจะไม่ค่อยเห็นแบบพระรองที่มันมีบทเป็นน้องชายไงพระรองส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็นพี่ชายบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะได้เห็นว่าบทบาทของสองคนนี้เขาก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันแล้วก็มีอะไรก็เหมือนจะพูดคุยกันอะไรเงี้ยเออก็คือโคจิเนี่ยดูมีความเด็กลงนะครับอืมก็คือทิ้งความเท่ไปจากการที่ได้เจอพี่ชายก็เลยกลายเป็นจุดที่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในพระรองตัวนี้นั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมอันดับที่ห้าของคลิปนี้คือเจเลียครับผมเจเลียก็เป็นตัวละครจากภาค Tamer นะครับผมเจเลียเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นพระรองที่ก็เท่นะครับพระรองของดิจิมอนต้องเท่ <laughs> เท่ทุกคนจริงๆนะครับเขามีความเท่มีความมาดของเขาแล้วก็ผมรู้สึกว่าภาค Tamer ก็จะอ้างอิงข้อมูลส่วนหนึ่งจากของภาค Frontier ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ได้นะครับว่า ภาค Frontier เนี่ยครับมันเป็นแบบดูเหมือนพระรองจะมีความเด่นกว่าพระเอกเนาะของภาค Tamers ก็ออกจะแนวประมาณนั้นนิดหนึ่งนะครับผมใช้คำว่านิดหนึ่งตรงที่ว่าเจนเลียเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มีดิจิมอนคู่หูมาก่อนทาคาโตะไงเออแล้วพอมีดิจิมอนคู่หูมาก่อนทาคาโตะปุ๊บเขาก็ดูแบบจะสอนนู่นสอนนี่ให้กับทางพระเอกของเราเออแล้วก็เจนเลียเขาก็จะมีเทเรียมอนเป็นคู่หูแล้วก็เราจะเห็นบทบาทของเจนเลียว่าเอ้ยเขามี background กับเทเรียมอนนะว่าการที่จะได้มาเจอกันเนี่ยมันมีความเศร้ายังไงที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าความเท่ความแบบเป็นพื้นฐานของตัวพระรองเนี่ยผมว่าเจนเลียมีครบถ้วนครับผมดีมากนะแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยส่งไปในเชิงที่ว่ามันเป็นตัวละครที่น่าจะดูเหนือกว่าพระเอกได้ขนาดนั้นเออในความหมายคือว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนเจนเลียเขาจะเหนือกว่าทาคาโตะนะเพราะว่ามาสอนนู่นสอนนี่แนะนำนู่นแนะนำนี่นะครับเดินทางไปด้วยกันต่อสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงท้ายผมก็รู้สึกว่าทาคาโตะเขาก็ยังมีความเก่งมากกว่าพระรองคนนี้นะครับเออก็เลยเข้าใจได้ว่าตัวพระรองคนนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวในแง่ของการต่อสู้ขนาดนั้นแต่ว่าเออเขาก็เก่งประมาณหนึ่งจากการที่เขาเนี่ยมีทักษะในการต่อสู้ในฐานะมนุษย์นะครับการที่เขารวมร่างกับเทเรียมอนกลายเป็นเซนกาโกมอนเงี้ยเออมันก็ทำให้เขาสามารถเอาวิชาการต่อสู้แบบเนี้ยมาใช้ได้นะครับแล้วเขาก็ต่อสู้กับซูเซมอนด้วยนะเออก็คือแบบต่อสู้ไปเหมือนจะชนะแต่ก็ไม่ชนะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าความเก่งของเจนเลียเป็นสิ่งเดียวที่ขัดใจผมเออผมก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้นะครับไปไม่สุดในฐานะความรู้สึกของผมผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะให้เจนเลียอยู่ในอันดับที่ห้าก็แล้วกันนะครับเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอีกนิดนึงว่าเหมือนโคจิครับบทมันดีมาตอนแรกไงแล้วพอครึ่งหลังปุ๊บอะมันค่อนข้างจะ drop ลงนะครับอย่างเจนเลียเขาเหมือน drop ลงในแง่ที่ว่าทาคาโตะมันเด่นเกินไปเออก็เลยจะไม่ค่อยดูแบบความ balance ของพระรองกับพระเอกมันค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่าอย่างโคจิเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าเจอพี่ชายเออแต่ว่าความสัมพันธ์กับตัวพระเอกอย่างเงี้ยความทัดเทียมกันมันยังมีมากกว่านะครับเจนเลียก็จะมีน้อยกว่านิดนึงเออผมก็รู้สึกว่าองค์รวมถ้าเกิดว่ามองจากความนิ่งๆของเจนเลียแล้วผมให้เป็นเจนเลียอยู่ที่อันดับที่ห้าไปอย่างที่บอกนะครับต่อไปจะเป็นอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่ผมให้เป็นยามาโตะครับยามาโตะเป็นพระรองในใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับจากความเท่ของเขาจากความแบบกวนๆของเขานะซึ่งผมจะบอกว่าผมชอบในของภาค reboot มากกว่านะครับผมเออผมรู้สึกว่าในภาค reboot ผมคงชอบทุกคนนั่นแหละมากกว่าของภาค original เนาะเพราะว่าดูแล้วมันมีความเป็นผู้ใหญ่กว่ามีความใจเย็นกว่าเออก็เคยมีคอมเมนต์ในช่องผมเหมือนกันนะบอกว่าเนี่ยภาค Adventure ของ reboot เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นยุคใหม่แล้วนะเด็กๆในภาคนั้นก็เลยจะดูมีความใจเย็นมากกว่าดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเออจากเรื่องของการที่เขาเกิดมาในยุคโลกาภิวัตน์อะไรพวกนี้เออผมก็รู้สึกว่าเหตุผลนี้มันก็ค่อนข้างจะฟังขึ้นนะมันก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างนั้นแหละครับแต่ว่ามองจากมุมของยามาโตะแล้วเนี่ยผมว่าความเลือดร้อนที่อยู่ในภาคหนึ่งอย่างเงี้ยเออที่เขาจะตีกับพระเอกได้ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นในภาค reboot ซึ่งเธอถามว่าแย่ไหมผมมองว่าไม่แย่ครับผมคือเหมือนกับว่าให้มันเป็นคนละ way ไปเลยดีกว่าเนาะนิสัยจะต่างกันขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ค่อยได้มีการตีกันให้เราเห็นนะครับในของภาค reboot ถ้าเทียบกับของภาคของ Adventure แล้วเนี่ยผมมองว่าตีกันแบบ เกือบจะทั้งเรื่องเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันกลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผมชอบยามาโตะนะครับก็คือว่าเขาอ่ะเหมือนกับถือครองสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรภาพใช่ไหมแล้วเขาก็ถามตัวเองตลอดเลยว่ามิตรภาพคืออะไรฉันคู่ควรกับตราสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพหรืออะไรเงี้ยก็จะมีการถามคำถามนี้แล้วจนถึงจุดหนึ่งที่พีคมากก็คือว่าเขาใช้ตราสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของเขาทำให้กาบูมอนกลายเป็นเมทัลการูมอนใช่ไหมแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับไทจิซึ่งเมทัลการูมอนปะทะวอลเกรมอนตอนนั้นโอ้โหบอกเลยว่าพีคมากนะครับอืมก็คือสู้กันเกือบตายไปข้างหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็หยุดลงและยามาโตะเองก็กลับไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาทำอะไรมาบ้างแล้วก็หลังจากนี้ไปเขาจะเอายังไงกับตัวเขาเองต่อนะครับก็ดูเหมือนกับเป็นตัวละครที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในการสื่อความหมายของความเป็นมิตรภาพของเขาเนาะเพราะว่าเขาเองก็มีการแบบเคยพูดกับตัวเองด้วยไงว่าทุกคนมีความเติบโตขึ้นแม้กระทั่งน้องชายของเขาอย่างทาเครุเนี่ยก็มีความเติบโตที่มากขึ้นนะครับแล้วเขาล่ะเขาเติบโตมากขึ้นแค่ไหนหรือเขายังเป็นแค่ไอ้งั่งคนเดิมที่ตั้งแต่มาโลกดิจิทัลแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับเขาก็มีการตั้งคำถามอย่างนี้จนท้ายที่สุดของเรื่องเนี่ยเขาก็ได้ยอมรับว่าไทจิคือเพื่อนรักของเขาเออผมรู้สึกว่าการที่มีบทของไทจิมามันโคตรจะส่งให้บทยามาโตะเนี่ยโคตรจะดีเลยนะที่ผมชอบยามาโตะได้มากๆมาถึงอันดับสี่เนี่ยเพราะว่าเขามีบทที่มันเคียงบ่าเคียงไหล่กับไทจินะครับคือเท่าที่พูดมาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าอย่างคิริฮะใช่ไหมกับไทกิอย่างเงี้ยโคจิกับทาคุยะเจนเลียกับทาคาโตะเนี่ยผมรู้สึกว่ามิตรภาพในแง่ของพระเอกกับพระรองเนี่ยมันไม่แน่นแฟ้นเท่ากับยามาโตะกับไทจิเออผมก็รู้สึกว่าผมชอบยามาโตะได้มากขนาดนี้ก็เพราะว่าไทจินั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ยังอยู่ได้แค่อันดับสี่นะครับผมพี่ยามาโตะครับต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สามนะครับอันดับที่สามไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนนี้ได้นะครับแต่ว่าผมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละนะครับก็คืออามาโนะยูนั่นเองนะครับผมยูเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นน้องเล็กของในภาค Cross War มาก่อนนะครับแต่ว่าพอเป็นภาค Cross War Hunter ปุ๊บเนี่ยกลับมาอยู่ในอันดับที่สามของผมได้เลยทีเดียวนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือว่าการเติบโตที่เยอะขึ้นนะครับคือจากภาค Cross War ที่มีการต่อสู้กับบากุรามอนผ่านไปใช่ไหมมันมีการผ่านมาแค่หนึ่งปีซึ่งตอนที่เราอยู่ในภาค Cross War นะครับมันจะมีการแบบพูดถึงเหตุการณ์ของยูเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือว่ายูเนี่ยมี character ที่คล้ายกับอิจิโจจิเคนเลยก็คือว่าเขาคิดว่าดิจิมอนเนี่ยไม่มีชีวิตดิจิมอนเป็นแค่ข้อมูลเป็นแค่เกมอะไรพวกนี้นะครับพออามาโนะยูเขามีความคิดที่ผิดอย่างนี้พวกไทกิพวกคิริฮะพี่สาวใช่ไหมอย่างเนเน่ก็ต้องมีการแบบทำให้ยูได้สตินะครับแล้วสุดท้ายยูก็ได้สติด้วยการสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปแม่ง pattern เดียวกับอิจิโจจิเคนเลยนะครับก็คือว่าสูญเสียดาเมมอนซึ่งเป็นคู่หูของเขาไปแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยในศึกที่ต่อสู้กับดาร์กเน็ตบากุรามอนที่เรียกชาวมอนคอสเซเว่นซูพิเรียหมดมาเราจะเห็นว่ามีดิจิมอนมากมายที่ตายไปแล้วเนาะแล้วก็พวกดิจิมอนในตำนานเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อรวมร่างกับชาวมอนในครั้งนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าพวกแบบเบลเซตมอนใช่ไหมอโพโลมอนไอพวกที่ตายไปแล้วทั้งหมดนะครับกลับคืนมาหมดเลยเออแต่ว่าดาเมมอนไม่กลับคืนมายูก็เลยมีการตั้งคำถามตอนท้ายสุดว่า ผมไม่เห็นดาเมมอนกลับมาเลยไม่แน่ใจว่าเขามารวมร่างกับชาวมอนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงมีความสงสัยประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเห็นดาเมมอนครับผมโดยที่ว่าอาจจะเป็นปริศนาอย่างหนึ่งว่าดาเมมอนหายไปไหนมารวมร่างกับชาวมอนหรือเปล่าแล้วตอนที่ดิจิมอนแทบทุกตัวมารวมร่างกับชาวมอนเนี่ยมีใครไม่ได้มารวมร่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็อาจจะมีปริศนาตรงนี้คาใจอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วสุดท้ายก็ผ่านไปหนึ่งปีนะครับพอผ่านไปหนึ่งปีเนื้อเรื่องเข้าสู่ของภาค Cosmo Hunter ใช่ไหมพอภาค Cosmo Hunter ปุ๊บพระเอกใหม่ของเรามาครับผมทากิรุเออพอทากิรุมาเสร็จแล้วยังไงต่อครับก็จะมีไทกิซึ่งเป็นฮีโร่ของไอ้เจ้าทากิรุนี้นะก็มีการมาแนะแนวรุ่นน้องนิดนึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยการใช้ชีวิตในโลกดิจิตอลนู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ทากิรุมันก็ได้เจอคู่หูของมันใช่ไหมโดยที่ว่ายูเองครับผมรู้สึกว่าเขามีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่ว่าเขาสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปแล้วเขาก็เติบโตขึ้นมาโดยที่มีไทกิเนี่ยคอยอยู่ข้างๆเขานะเพราะว่าพี่สาวของเขาก็เหมือนกลับไปเป็นไอดอลนะครับผมแบบว่าสง่างามนะเนเน่จัง <laughs> ตัวละครโปรดของผมอีกตัวนะครับผมแล้วก็ยูเนี่ยเขาก็อยู่กับไทกิมาแล้วก็มีเพื่อนเป็นทากิรุโดยที่ว่าเขาก็ตีว่าเป็นพระรองได้แหละนะครับเพราะว่า Cross War Hunter เนี่ยบทมันน้อยนะครับจำนวนตอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เออก็เลยจำเป็นต้องแบบว่ามีตัวละครไม่เยอะเออแต่ว่าผมมองว่าการเป็นพระรองของยูเนี่ยมันมีความน่าเห็นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่ายูอ่ะเขาก็เห็นว่าทากิรุเนี่ยมีดิจิมอนคู่หูใช่ไหมพอเห็นว่ามีดิจิมอนคู่หูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตัวเองก็คิดถึงดาเมมอนว่าตัวเองก็น่าจะมีดิจิมอนคู่หูหรือดิจิมอนคู่หูของตัวเองเนี่ยน่าจะกลับมานะเออก็มีแบบความน้อยใจความคิดถึงดิจิมอนคู่หูและสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เจอนะครับโดยที่ว่าการได้เจอครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประทับใจผมจำได้ว่าครั้งที่เห็นว่าดาเมมอนกลับมาหายูเนี่ยคือตอนนั้นผมขนลุกมากว่าแบบเฮ้ยกลับมาจริงๆโอ้โหน้ำตาแทบไหลนะครับเออแล้วยูเองเขาก็ดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่คือผมไม่น่าเชื่อเลยว่าการผ่านไปแค่หนึ่งปีทำให้ยูกลายเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะจากการที่ว่าคนเราอะครับถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคในชีวิตอะไรต่างๆนานามากมายมันสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับพวกทัศนคติอะไรพวกนี้ของเรามันจะสามารถอัปเกรดขึ้นได้เร็วนะครับผมเชื่อว่าถ้าเป็นอย่างยูอ่ะถ้าเขาไม่เจอเหตุการณ์ต้องสูญเสียดาเมมอนไปเขาแค่สำนึกว่าเฮ้ยดิจิมอนก็มีชีวิตนะถ้าแค่นี้เฉยๆอ่ะผมรู้สึกว่า Impact การเปลี่ยนแปลงการเติบโตของยูมันจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าการสูญเสียดาเมมอนไปครั้งนี้นี่แหละครับทำให้เขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ดีแล้วพอดาเมมอนกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนเคนอีกแล้วนะครับก็คือเขาก็จะเห็นคุณค่าของชีวิตจะไม่แบบว่าทำอะไรที่มันแบบโง่ๆเหมือนของภาคแรกแล้วเออเราก็จะได้เห็นว่ายูมีการเติบโตแบบนี้ตัวละครที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้ในหนึ่งปีเนี่ยสามารถเป็นผู้ใหญ่ได้ขนาดเนี้ยพระรองคนนี้ไม่ธรรมดานะครับและอยู่เหนือกว่ายามาโตะที่เป็นพระรองของภาค Adventure ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยทีเดียวนะโอเคนะครับผมต่อไปจะเป็นอันดับสองนะครับอันดับสองเนี่ยผมชอบด้วยเหตุผลที่คล้ายกับยูนะครับลำดับที่สองที่ผมชอบนะครับผมคือทาเครุครับทาเครุเนี่ยเขาเป็นพระรองในของภาค Zero Two เนาะภาค Zero Two เนี่ยคือจะเป็นพวกไดสุเกะแล้วก็จะเป็นมิยาโกะอิโอริมาเป็นเด็กที่ถูกเลือกของภาคสองเพื่อที่จะไปต่อสู้กับดิจิมอนไคเซอร์และหลังจากนั้นก็จะมีแบบเป็นภารกิจต่างๆนานาไปเนาะคือของทาเครุเนี่ยพอเขาเติบโตขึ้นมานะครับสเกลการเติบโตมากกว่าของยูของยูเนี่ยคือผ่านไปหนึ่งปีใช่ไหมแต่ว่าในของภาค Adventure ที่มาเป็น Zero Two มันคือการผ่านไปถึง สาม ปีครับผมทาเครุเนี่ยจากที่เป็นเด็กตัวน้อยๆนะครับอยู่ปสองก็กลายมาเป็นเด็กปห้าแล้วก็มาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับไดสุเกะกับฮิคาริอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับคือการเติบโตของทาเครุผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็อย่างที่บอกเหตุผลเดียวที่ผมชอบเหมือนเหมือนกับยูเลยก็คือว่าเขาเติบโตจากการที่ว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะผ่านความเจ็บปวดมามากมายนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมจะได้เห็นเลยก็คือความเป็นผู้ใหญ่ของทาเครุที่มันเกินตัวเกินตัวจริงๆเพราะว่าในของภาค Zero Two ครับเรามองว่าตัวละครที่น่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องของโลกดิจิตอลมากที่สุดควรจะเป็นใครครับก็ควรจะเป็นทาเครุเนาะเพราะว่าทาเครุหนึ่งคือเขาก็มาก่อนฮิคาริเออแม้ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกเลือกรุ่นเดียวกันที่แบบอยู่ในของภาคหนึ่งแต่ว่าทาเครุเขาก็มีประสบการณ์โลกดิจิตอลมามากกว่าฮิคาริและเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะสูญเสียดิจิมอนคู่หูมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมเขาก็จะมีความแบบเห็นคุณค่าของชีวิตเวลาที่เห็นดิจิมอนไคเซอร์เขาแบบใช้พลังแห่งความมืดสร้างชีวิตขึ้นมาแบบอย่างง่ายดายอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบตรงนี้นะครับแล้วก็มีการไป fight กับดิจิมอนไคเซอร์มาแล้วหนึ่งยกด้วยเออก็คือแบบเห็นคิเมรามอนอะไรเงี้ยก็แบบรับไม่ได้กับการมีตัวตนของดิจิมอนแบบนี้นะครับแล้วอย่างแบบตอนอาเคนิมอนเนี่ยมีการสร้าง Black War Greymon ขึ้นมาทาเครุเองก็ไม่ยอมรับการมีตัวตนของ Black War Greymon โดยที่ว่าอัลเคนิมอนเองเนี่ยเขาเอาแบบพลังแห่งความมืดมาสร้างชีวิตแบบนี้และยิ่งมารู้ที่หลังว่าแบบ Black War Greymon เขามีชีวิตมีจิตใจอย่างเงี้ยเออทาเครุก็ยิ่งรู้สึกแย่เลยว่าชีวิตมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากแล้วทำไมถึงมาให้กำเนิดอะไรพวกนี้ชีวิตที่มันแสนเศร้าแบบเนี้ยได้ง่ายๆวะนะครับก็มีการโกรธซึ่งบอกได้เลยว่าทาเครุเขาจะมีความโกรธแบบอัลเคนิมอนในมุมนี้แล้วก็โกรธดิจิมอนไคเซอร์ในมุมนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งความรู้สึกแบบเห็นคุณค่าของชีวิตอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของทาเครุได้ดีมากเลยว่าเขาอะเติบโตมากจริงๆเราก็จะเห็นว่าทาเครุเขาผ่านเรื่องของความเจ็บปวดมาค่อนข้างมากเลยนะเออแล้วผมก็รู้สึกว่าคนที่ผ่านอะไรแบบนี้มาก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วความเป็นผู้ใหญ่ของทาเครุเราก็จะเห็นว่ามันก็มีมาดของความเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่เขาก็ยังไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่เข้าใจนะผมก็มองว่าการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้แล้วก็มีการเติบโตไปแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเสน่ห์หนึ่งของพวกเด็กที่ถูกเลือกของภาค Adventure เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ทาเครุเองถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าบทในภาค Zero Two ก็ค่อนข้างมีความเด่นก็จะมองว่าความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวของทาเครุในภาค Zero Two นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ผมชอบนะครับจากการที่เขาได้ผ่านอะไรมาเยอะนะครับแล้วก็เหมือนกับมีความเป็นผู้นำบ้างในบางจังหวะในการที่จะพาพวกไดโซเกะมิยาโกะอิโอริอย่างเงี้ยไปต่อสู้นู่นนี่นั่นกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสู่อันดับหนึ่งก็คือว่าผมจะบอกว่าความเป็นผู้ใหญ่ของทาเครุอย่างหนึ่งที่เราจะได้รู้ครับเราจะเห็นว่าทาเครุเขาต้องโจเกรสแปลงร่างร่วมกับอิโอริใช่ไหมเราจะสังเกตได้ว่าอิโอริเองเนี่ยจะมีการตั้งคำถามว่าจะทำได้ไหมมีความสงสัยอะไรพวกนี้ตลอดเวลานะแต่ว่าทาเครุเองดูไม่ค่อยแบบว่ารีบร้อนนะครับเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะโจเกรสกับอิโอริได้อยู่แล้วแค่รอเวลาแล้วก็รอความพร้อมเท่านั้นเองแล้วสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมความเชื่อมั่นของทั้งสองคนเมื่อประสานเข้าด้วยกันก็ให้กำเนิดชักโคมอนขึ้นมาได้คือโดยรวมแบบความเป็นผู้ใหญ่ความใจเย็นของทาเครุอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่ความเท่ที่แบบเหมือนกับพี่ชายของเขาในภาคแรกไงที่เราได้เห็นจากทาเครุในของภาค Zero Two เนี่ยมันก็ทำให้ผมหลงรักตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ให้มาอยู่ในอันดับที่สองนั่นเองนะครับที่จริงตอนพระเอกนี่ก็คือแบบไดสุเกะก็อยู่อันดับสองเหมือนกันนะ แสดงว่าภาค Zero Two นี่เป็นภาคในดวงใจของผมหรือเปล่านะครับนี่ที่ทำให้พระเอกกับพระรองมาอยู่ได้อันดับสองทั้งคู่เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งผมให้เป็นโทมะครับผมโทมะจากภาคเซเวอร์สครับเออก็คือว่าผมจะบอกว่าในภาคเซเวอร์เนี่ยตอนนั้นผมชอบไดมงมาซารุอยู่อันดับกลางๆเท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าเป็นพระรองเนี่ยผมให้โทมะมาอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมถึงชอบโทมะนะครับผมรู้สึกว่าโทมะเขาเป็นตัวละครที่กลมกลืนระหว่างพวกพระรองที่ผ่านมาทั้งหลายเลยนะครับเขาเป็นคนที่อัจฉริยะมากๆนะครับทุกคนเรียกว่าเป็นแบบว่าอัจฉริยะที่สามารถทำได้ทุกอย่างมีความเข้าใจนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีคือเก่งนะครับแล้วก็เขาก็มีดิจิมอนคู่หูเป็นกาโอมอนใช่ไหมเออแล้วการที่เขามีดิจิมอนคู่หูเป็นกาโอมอนกาโอมอนเนี่ยจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะเรียกโทมะว่า master เออซึ่งผมมองว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันดีมากๆครับคือเหมือนเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะแล้วก็โทมะเองเนี่ยเขาจะไม่มองกาโอมอนว่าเป็นแค่เครื่องมือในการต่อสู้อาจจะไม่ได้มองถึงขั้นว่าเป็นเพื่อนกันเสมอกันแต่ว่าโอเคไอเนี่ยมันเป็นลูกน้องเราเออที่จริงไอมาซารุอ่ะเขาก็มองว่าอากุมอนเป็นลูกน้องเขาเหมือนกันถูกปะโทมะเนี่ยที่มองว่ากาโอมอนเป็นลูกน้องที่ดีเป็นข้ารับใช้ที่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้ดูถูกไม่ได้เหยียดหยามว่าเป็นแค่เครื่องมือนะอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับในส่วนของพระรองที่เขาจะสื่อให้เห็นว่าเขาสนิทกับดิจิมอนคู่หูของเขาได้นะครับแล้วก็ความฉลาดของเขาเนี่ยผมมองว่ามันจะไปเหมือนกับของเจนเลียครับตรงที่ว่าเอ้ยดูมีความสุขุมดูมีความแบบรอบรู้นะเออแต่ก็ของถ้าเป็นของโทมัสผมมองว่าเหนือกว่าเจนเลียอยู่แล้วแต่ว่าเออความฉลาดก็สื่อได้ว่าเขาก็มีความเป็นพระรองของเจนเลียเข้ามาด้วยเหมือนกันอ่าทีนี้ในเชิงของการต่อสู้ผมก็มองว่าเขาก็เก่งเหมือนกับคิริฮะนะเออคิริฮะมันจะดูแบบว่ามีกองกำลังการต่อสู้ที่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออแต่ว่าในเรื่องของภาคเซเวอร์เนี่ยมันไม่ได้มีการแบบรวมดิจิมอนมากมายเหมือนของภาคคอสวอลไงเออก็คือจะมีแค่กาโอมอนตัวเดียวแล้วผมก็จะได้เห็นว่าโทมะเองเขาก็มีลักษณะของการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะดีนะครับคือเขาอะเท่จากการต่อสู้ที่แบบมีความเยือกเย็นมีความใจเย็นต่างๆนานาวิเคราะห์สถานการณ์นู่นนี่นั่นนะครับเวลาไหนที่อาจจะแพ้ก็คืออ่าวิเคราะห์ได้ว่าอาจจะแพ้อาจจะแย่นะอะไรเงี้ยเออก็มีความใจเย็นในการต่อสู้ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ความเก่งอะไรพวกนี้ผมมองว่าเขาบริหารพลังได้ดีนะครับแล้วก็สั่งการกาโอมอนได้แบบดีมากอะผมรู้สึกว่าในมุมของการต่อสู้ผมก็ชอบนะครับแล้วถ้าพูดถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ผมชอบคือปมในใจของโทมัสนั่นเองนะครับคือต้องบอกก่อนว่าในส่วนของความเก่งความอัจฉริยะความใจเย็นความเท่ของเขาเนี่ยโอเคครบถ้วนแล้วนะแต่ปมในใจของเขาอ่ะมันเป็นส่วนเสริมให้โทมัสมีความแข็งแกร่งขึ้นอีกด้านหนึ่งนะครับเขาเนี่ยมีปมเรื่องนึงตรงที่ว่าเขาเคยสูญเสียแม่ไปซึ่งการสูญเสียแม่เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าไปโดนอุบัติเหตุนะครับตอนนั้นรู้สึกจะเป็นรถบรรทุกชนนะครับเขาก็สูญเสียแม่ไปแล้วเขาก็จะเหลือแต่พ่อและน้องสาวครับผมซึ่งน้องสาวของเขาเนี่ยเขาก็รักนะน้องสาวเขาก็รักพี่ชายของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเออในมุมของครอบครัวที่แบบเขารักจริงๆก็จะเป็นน้องสาวแต่ว่าเขาก็มีปมอีกอย่างหนึ่งกับพ่อของเขานะครับว่าเหมือนกับว่าการที่โทมัสเกิดมาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้เป็นที่ยอมรับในตระกูลของพ่อสักเท่าไหร่นะครับแล้วพ่อเขาเองก็เหมือนกับสับสนว่าไม่รู้จะเอายังไงดีจะปกป้องโทมัสดีไหม หรือจะเห็นแก่หน้าวงตระกูลดีนะครับโทมะเองก็จะมีปมในใจตรงนี้เออแล้วทีนี้เนี่ยความเป็นปมในใจตรงนี้มันก็ทำให้โทมะเองเขาก็ไม่ค่อยเปิดใจรับพ่อเท่าไหร่นะครับทำให้คนที่มองว่าเป็นคนสำคัญจริงๆในชีวิตของเขาก็เป็นแค่น้องสาวของเขาเท่านั้นเองซึ่งน้องสาวของโทมะเนี่ยครับลิลีน่าเนี่ยเขาก็มีอาการเจ็บป่วยเนาะเขาก็ต้องการที่จะปกป้องน้องสาวของเขาและสุดท้ายแล้วเนี่ยโทมะเขาก็เคลียร์ปมในใจกับพ่อของเขาได้สำเร็จจนให้กำเนิด Burst Mode ของมิราจกาโอกามอนได้เออผมรู้สึกว่าการเติบโตแบบเบื้องหลังของตัวโทมะเนี่ยผมรู้สึกว่าในระยะเวลาของอนิเมะหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาสามารถทำได้ดีมากเลยครับผมให้เราได้เห็นแบบการเติบโตแบบชัดเจนมากนะครับปมในใจก็มีใช่ไหมความแข็งแกร่งก็มาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้แบบสมกับที่เขาเป็นพระรองของเรื่องดิจิมอนจริงๆนะครับคือถ้ามองจากความครบรสครบชาติอย่างเงี้ยของตัวโทมะเนี่ยก็ไม่แปลกใจอะไรเนาะที่ผมจะให้โทมะมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงพระรองนะครับว่าเหตุผลใดที่ผมจัดอันดับให้อย่างนี้แล้วผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรในตัวคนไหนนะครับก็แบ่งปันให้ท่านผู้ชมฟังไปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมมีพระรองในใจที่ชอบนะครับชอบใครที่สุดอย่างนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ